สวัสดีค่ะทุกคนจ้ามาพบกับกบอีกแล้วค่ะทุกคนสวัสดีครับ Hello what's up ทางนี้ โหน่า ทุกคนกบอยากบอกว่ากบไม่เคยกบมาอยู่ที่นี่กี่ปี10 ปีกว่า <laughs> อยากกิน ขนมปังอ่ะที่มีเขาเรียกว่าอะไรฮอทดอกอ่ะทุกคน นี่กบอยู่ตอนนี้กบอยู่ที่นี่ค่ะวอลมาร์ทเดี๋ยวกบให้ดูนะคะพอดีกบซื้อมาแล้วก็ว่ะมาลองดูสิ <laughs> เดี๋ยวนะนี่กบอยู่ที่วอลมาร์ทค่ะทุกคน จุ๊บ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 นี่วอลมาร์ทนะ ได้มานะคะในราคาเท่าไหร่ เหรียญ50ก็บอกคุณอำนาจว่าที่รักเธอพาฉันไปกินหน่อยสิหนูอยากกินมันอยากเป็นแบบเคยเห็นไหมที่แบบว่าเรามีความจินตนาการว่าเด็กอเมริกันต้องกินขนมปังกับฮอทดอกอ่ะ คือแบบอยากรู้สึกแบบนั้นสามีก็แย่เวลากบอะทุกครั้งนะทุกคนกบอะ สามีของกบไม่ได้น่ารักกับกบเสมอไปนะทุกคนกบบอกเลย คือเวลาชวนไปกินอาหารฝรั่งอะไรแบบแย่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 
นี่น่ารักจบแล้ว
<laughs> แบบเวลาเมียชวนไปกินอาหารอะไรฝรั่งแย่แย่แต่พอตัวเองกินอาหารไทยเมียทำก็โอเคไง ไม่อยากคุยหรอกพูดแล้วก็ไหนมาดูซิแกะด้วยนะ เหรียญ50หนูบอกว่าเอา
อันนี้ basic
ตอนแรกหนูจะกินแล้วนะทุกคนแต่สามีก็บอกว่าไหนที่รักถ่ายคลิปดิ
ไม่มีเชอรี่
เป็นยังไงมาดูซิ
ไม่มี chili dog ไม่มี
ก็ขนมปังสามีก็บอกก็ขนมปังกับฮอทดอกที่รักนี่ <laughs> เอ๊ะทุกคนเห็นไหม <laughs> อยากให้เห็นหน้าคนข้างๆนี่ไงไหนดูสิมีอะไรข้างในไหมไม่มีหรอ
ยังไม่ได้ซื้อให้
ไม่มีอะไรข้างในหรอก็ขนมปังกับฮอทดอก
ฮะขนมปังฮอทดอกไม่มีชีสไม่
ก็ขนมปังกับฮอทดอกไม่มีอะไรเลย
เห็นชีสอยู่เนี่ยคำเล่าเราไม่เอามาบ่
ไม่มี
ชีสไอ้มัสเตอร์
เอ ออยู่ไหนอะ เดินเข้าไปให้หนูไหม
ไม่
ไม่หรอก มันมีชีสแต่เหลืองๆอะแต่หนูไม่กินไม่ชอบนั่นอยู่แล้วไอ้สีเหลืองๆอะ
อ๋อ เอา ketchup ใส่ไม่มี
ที่หยอก
ketchup
ไหนกินนะ
แซ่บแซ่บแซ่บ มีอะไรเหลือไหม
ไม่มี
ไม่
อ๋อ
บอเขาร้อง
อร่อยอร่อย
เค็ม
ชอบ
เค็ม
อร่อย
โอ ketchup โอ chili dog
ก็ขนมปังกับฮอทดอกนั่นแหละทุกคน คือเอาจริงๆนะ กบชอบพูดแต่มันเป็นเรื่องจริงสำหรับกบกบไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหมกบบอกว่ากบกินอาหารฝรั่งเค็มทุกอย่าง คือ ส่วนตัวเป็นคนอาจจะไม่ชอบกินเค็มก็ได้แต่ทีนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเค็มทุกอย่างเลยทุกคน ก็ขนมปัง กับฮอทดอกเลยกบ
มีฮอทดอกกินกับขนมปัง Yes. Yes. ถูกต้อง
คือฮอทดอกมันเค็ม ขนมปังมันมัน คำนึง
น่าพอแล้วข้าไปซื้อของจริงๆเขามีอะไรเชลดีดอมีอะไรจะไปกินไม่ซื้อให้
ไม่โอเคค่ะได้กินละขนมปังกับฮอทดอกสำหรับกบก็อร่อย ก็อร่อยนะ ไม่ได้แย่ ก็เหมือนเรากิน
เห็นทำไมละ
เหมือนบ้านเรากินข้าวกับไส้กรอกเนี่ยอันนี้ก็กินไส้กรอกก็ไส้กรอกกับขนมปัง
มาเห็นไม่จริงอยู่ข้างหลังทำแบบนี้ ทำไม
ไม่ใช่มือหนู
ทำอะไรเขาฝรั่งชอบทำอะไรวะ
เอามือแบบนี้ไง เวลาพูดโกหกเราจะทำแบบนี้
ถูกต้อง
เอามือไปข้างหลังแต่มือหนูไม่ข้างหลังแต่โอเค
เมื่อกี้เห็นอยู่ข้างหลังเนาะ
โอเคค่ะทุกคน ไม่ หนูไม่ได้ทำแบบนั้น ก็ถือว่าครั้งแรกคนเรามันต้องมีสักเขาเรียกว่าอะไร คนเรามันต้องมีครั้งแรกเสมอทุกคน โอเคไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ติ้งติ้งติ้งมาดิ หมาโผล่หน้ามันหน่อย
เมื่อไหร่ทำอะไรผิดพลาด
ไม่เห็นอ้ายเลย ไม่เห็นอ้ายเลย
ทำอะไรผิดพลาดจะไล่อีก
บาย